ความคืบหน้าล่าสุด ทนายสมเกียรติพูดว่าสำหรับคดีความที่เกิดขึ้นตนในฐานะทนายความไม่ได้กังวลใจอะไร และพร้อมที่จะต่อสู้คดี รวมทั้งยังมองว่าคดีที่เกิดขึ้นมีโทษปรับเท่านั้น ซึ่งตนได้วางแผนแนวทางการต่อสู้คดีเอาไว้แล้ว ส่วนลุงพลก็ไม่ได้มีความกังวล อะไร เพราะดูจากการใช้ชีวิตในทุกวันนี้ก็ผ่อนคลายมากขึ้น ทนายสมเกียรติได้ชี้แจง เรื่องเครื่องดักฟังในรถกระบะของลุงพล ยืนยันว่าตนก็ยังไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของ ซึ่งก่อนหน้านี้ เป็นเพียงการออกมาตั้งข้อสังเกตว่า บุคคลที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ชาย ตัดผมรองทรง อายุประมาณ ยี่สิบ ปี แต่กลับมีคนศีรษะล้าน ร้อนตัว ก็ไม่เข้าใจว่าจะร้อนตัวทำไม เพราะเรื่องของเครื่องดักฟัง ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสืบสวน สอบสวนของตำรวจ ว่าใครเป็นเจ้าของ ทั้งนี้ทราบว่าตำรวจได้ประสานไปยังค่ายโทรศัพท์มือถือ เพื่อขอรายละเอียดเกี่ยวกับซิมการ์ด ในเครื่องดักฟังแล้ว คาดว่าจะได้ข้อมูลว่าใครเป็นผู้จดทะเบียนซิมการ์ด และใครเป็นผู้ใช้งาน เพราะจากการสอบถามผู้เชี่ยวชาญ ซิมการ์ดจะทำงานต่อเมื่อมีคนโทรเข้าไป และหากตำรวจได้รับข้อมูลจากค่ายโทรศัพท์แล้ว ตนก็ จะเข้าไปยืนยันตัวผู้กระทำความผิดเพื่อดำเนินคดีต่อไป ทนายสมเกียรติได้ชี้แจงกับกลุ่มยูทูบเบอร์ว่า ให้เคารพการทำงานของสื่อมวลชนกรณีเข้ามาทำข่าวที่บ้านลุงพล โดยขอให้ต่างคนต่างทำหน้าที่ เพราะทราบว่ามีสื่อมวลชนบางส่วนเกิดความไม่สบายใจ ขณะที่วันนี้ระหว่างแถลงข่าว มีสื่อมวลชนจากช่องหลักจำนวนสามช่อง และกลุ่มยูทูบเบอร์จำนวนมาก โดยภายหลังการแถลงข่าวสื่อมวลชนก็ได้พากันเดินเก็บภาพบรรยากาศที่บริเวณลานพญานาคก่อนจะกลับมาปักหลักที่บ้านพ่อแบม ฝั่งตรงข้ามกับบ้านลุงพล ซึ่งอนุญาตให้สื่อมวลชนมานั่งทำงานและพักผ่อนได้ตามอัธยาศัย ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ แสง ความวินาศ อึ้ง เศียรพญานาคโผล่เหนือปู่ปริจิตตะบ้านลุงพล หมอปลาฉะ ฤทธิ์เก๊ ไม่แคล้ว โดนศาลทุบ เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน หกสี่ นายสมเกียรติ โรจนะวรกมล ทนายความของลุงพล เปิดแถลงข่าวที่ข้างบ้านลุงพล จังหวัดมุกดาหาร เพื่อตอบคำถามสื่อมวลชนเกี่ยวกับคดีความทั้งหมดของลุงพล โดยเริ่มจากคดีรุกป่า สงวน สร้างพญานาค และคดีตัดไม้ในพื้นที่ป่าสงวน ที่ขณะนี้อยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจ ปทส โดยทนายสมเกียรติระบุว่า เมื่อวันที่ แปด เมษายน หกสี่ ที่พาลุงพลและยูทูบเบอร์บางคนเดินทางไปที่ปทส เป็นการเดินทางไปตามนัดหมายของตำรวจ ในฐานะผู้ถูกกล่าวหา เพื่อแสดงตัวหลังมีการโอนสำนวนคดีไปที่กองบังคับการตำรวจ ปทส หลังจากนี้ตำรวจจะนัดหมายให้นำหลักฐานเข้าชี้แจง ซึ่งตนได้ยื่นคำร้องขอให้ตำรวจปทส โอนการทำงานทางคดีทุกอย่างกลับมาที่สภ.กกตูม เนื่องจาก สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่รุนแรงมากขึ้น และเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในเรื่องการเดินทางให้กับลุงพลและยูทูบเบอร์ ส่วนคดีทำร้ายร่างกายผู้สื่อข่าว รวมถึงคดีพยายามชิงทรัพย์ และคดีครอบครองไม้มะค่าแต้ อัยการจังหวัดมุกดาหารได้นัด เพื่อส่งฟ้องในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หกสี่ ทั้งนี้เรื่องของการทำร้ายร่างกาย ตนได้แนะนำให้ลุงพลรับสารภาพ เพราะมองว่ากระทำผิดจริงและหลักฐานชัดเจน ส่วนคดีพยายามชิงทรัพย์ผู้สื่อข่าว หากอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องก็จะขอต่อสู้คดีจนถึงที่สุด เพราะส่วนตัวมองว่าลุงพลไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา ขณะที่คดีครอบครองไม้มะค่าแต้ ตรงนี้ขอดูความเห็นของพนักงานอัยการก่อน หากสั่งฟ้อง ก็จะต่อสู้ในชั้นศาล โดยจะแสดงให้เห็นถึงเจตนาเป็นหลัก คดีน้องชมพู่ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช หรือสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาล มั่นใจว่าตำรวจและพนักงานสอบสวนยังทำคดีนี้อยู่ เพียงแต่เก็บความลับ กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน มั่นใจว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ตัวคนร้ายหมดแล้ว เพียงแต่รอการรวบรวมพยานหลักฐานใหม่ ที่จะออกหมายจับได้ คดีนี้ที่ล่าช้าตั้งแต่เริ่มแรกรู้สึกเสียดาย เพราะรู้ผลการชันสูตรพลิกศพช้าไป ถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่าไม่มีร่องรอยการถูกข่มขืน ศพมีรอยเหมือนถูกไม้โดนตีที่แผ่นหลัง จะทำให้หาตัวคนร้ายได้เร็วขึ้น เชื่อว่าจะจับคนร้ายได้อย่างแน่นอน ตำรวจสอบปากคำทั้งหมด ต้องมีคนรู้เห็นกับคดีน้องชมพู่ คดีนี้ ต้องมีคนเกี่ยวข้องหลายคน ทำคนเดียวไม่ได้ สำหรับคดีน้องชมพู่ตำรวจมีการเรียกชาวบ้านกกอกหลายคนเข้าไปสอบปากคำหลายครั้งอย่างเช่นนายวัชรินทร์พ่อแบมสิบสองครั้งนายแอมพิษณุพรสิบครั้งนางนรินทร์หรือป้าถอนสองครั้งรวมถึงนายม็อกพยานลุงพลมากกว่าสองครั้งพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรอดีตที่ปรึกษาอนุกรรมการการปฏิรูปตำรวจเปิดเผยว่าตนมองว่าคดีน้องชมพู่ผ่านมาหลายเดือนแล้วที่ตำรวจชุดทำงานยังเงียบเพราะคดีเดินต่อไม่ได้จะจับใครก็ไม่ได้เพราะหาหลักฐานแจ้งจับใครไม่ได้ จาก ที่ก่อนหน้านี้คิดว่าจะแจ้งจับใครสักคนซึ่งการตรวจ DNA ก็คงไม่พบหลักฐานเพิ่มเติมเพราะ ถ้ามีหลักฐานก็คงออกหมายจับไปนานแล้ว และคิดว่าไม่มีการค้นหาหลักฐานเพิ่มแล้วคิดว่าอีกไม่นานตำรวจน่าจะถอดคดีเพราะมาถึงทางตันแล้วความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับคำถามที่ต้องการคำตอบ มีคนถามทนายว่าวันที่แปดเมษายนที่ผ่านมาลุงพล ไปที่ตำรวจป่าไม้ปทส ด้วยข้อหาอะไรกันแน่ คำถามนี้จริงๆต้องถามทนายสมเกียรติโดยตรงแต่เมื่อเป็นคำถามที่ถูกนำมาถามทนายทนายก็ขออนุญาตตอบตามที่เข้าใจแต่จะให้ชัวร์ต้องถามทนายสมเกียรตินะครับ เวลานี้เท่าที่ยืนยันได้ลุงพลตกเป็นผู้ต้องหาสามคดีคดีแรกบุกรุกแผ้วถางป่า บนที่ดินประมาณสองงานคดีที่สองครอบครองไม้มะค่าแต้ วงเล็บเข้าใจว่าเป็นไม้ตะเคียน ซึ่งเป็นไม้หวงห้ามประเภทก คดีที่สามทำไม้ตัดไม้อราง ซึ่งเป็นไม้หวงห้ามประเภทกเช่นกัน เท่าที่ทราบจากข่าวคดีบุกรุกแผ้วถางป่าที่มีการแจ้งความที่สภ.กกตูม วันที่ตำรวจหลายนายไปที่ บ้านกกอกและเชิญลุงพลไปที่สภ.กกตูม ต้องประกันตัวในวงเงิน หนึ่งแสน บาทคดีที่สองคดีครอบครองไม้มะค่าแต้ ไม้ถูกยึด ไปเป็นของกลางแล้วคดีนี้ ไม่มีการโอนคดีมาที่ปทส สภ.กกตูมเป็นผู้ดำเนินคดีเองและคดีที่สามตัดไม้อาราง ได้โอนคดีมาที่ปทส.แล้ว ดังนั้นสองในสามของคดีคือคดีบุกรุกแผ้วถางป่า และคดีตัดไม้อารางจึงถูกโอนมาที่ปทส.แล้ว และ วันที่แปดทางปทส.ได้แจ้ง การรับโอนคดีให้ลุงพลทราบ ส่วนช่างพงถูกดำเนินคดีเพียงคดีเดียวคือร่วมกันทำไม้ตัดไม้อาราง โดยลุงพลและช่างพงเป็นผู้ต้องหาร่วมกันในคดีตัดไม้อาราง วันที่ แปด ที่ปทศ.ทนายไม่ทราบว่าทางตำรวจได้มีการสอบคำให้การของลุงพลเพิ่มเติมหรือไม่ ส่วนช่างพงถูกสอบคำให้การในฐานะผู้ต้องหาแล้ว แต่ช่างพงจะให้การอย่างไรไม่ทราบได้